คุณไม่ต้องเชื่อผมนะครับ คุณลองเอาไปทำลองไปพิสูจน์ตัวคุณเองดูว่ามันจริงไหม ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มตีโพยตีพายกับสิ่งที่ผิดพลาด ในสิ่งที่คุณทำและเริ่มโทษสิ่งรอบๆตัว และสุดท้ายคุณกลับมาโทษตัวเอง และดูถูกตัวเองว่าฉันมันไม่ได้เรื่อง ฉันมันโง่ ฉันมันควาย สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณกำลังทำให้จิตวิญญาณคุณเจ็บปวดและบอบช้ำ พลังงานลบจะประทับอยู่ในอนูเซลล์ทุกรูขุมขน สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะตอบสนองคุณในสิ่งที่คุณต้องการทันที นั่นคือเขาก็จะปั่นพลังงานคุณให้ลงโฟลว์ที่ต่ำจนไปถึงความหมดหวังหรือสิ้นหวัง คุณจะนอยโดยคุณที่ไม่รู้สึกตัว พลังงานคุณจะต่ำคุณจะเริ่มป่วย แล้วคุณจะเริ่มหงุดหงิดง่าย ขี้กังวลง่าย ใครทำอะไรไม่ถูกใจหน่อย คุณก็จะด่าทอโดยที่ไม่รู้ตัว โดยเฉพาะคนที่คุณรักและคนที่อยู่ใกล้ๆคุณทั้งหมด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า คนที่คุณรักที่สุดอยู่ข้างๆคุณจะโดนก่อนเพื่อน และคุณก็จะรับพลังงานนั้นเต็มๆ และคุณคิดว่านั่นคือเป็นการระบาย เป็นการสถบคำที่รู้สึกไม่ดีออกไป คือเป็นการปล่อยมันทิ้ง เป็นการปล่อยวางพลังงานออกไป คุณเข้าใจผิดนะครับ ในเรื่องของพลังงานในกฎพลังงานของฟิสิกส์ควอนตัมคุณอาจจะเคยได้เรียนวิทยาศาสตร์มา ก็คือว่าเขาอธิบายไว้ว่าพลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีใครถูกสร้างขึ้นมา มันเป็นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติ และพลังงานไม่ได้สูญสลายไปไหน มันเปลี่ยนจากสภาวะหนึ่งไปอีกสภาวะหนึ่ง เปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่ง จากพลังงานเป็นสสาร จากสสารเป็นพลังงานวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย เป็นวัฏจักรไม่รู้จบ คำถามคือว่า ตัวคุณเป็นอะไร